หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin ฟีฟ่า16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 นะครับ วันนี้จะมาทำตามสัญญานะครับ ขอเวลาอีกไม่นานนะสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดแพ็คพรีเมียร์ลาลีกานะครับลาลีกาสเปน สตัด 65 ขึ้นไปนะครับ ประมาณ 150 ใบนะ ต้องบอกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอตัวไปซื้อตั๋วขยายนักเตะก่อนนะครับ ใครเบิ้ลรถแถวนี้วะ เสียงโคตรดังเลยนะครับ โอเค นี่ครับ ตั๋วขยายนักเตะนะครับ มูลค่า 50 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมทีมงานถึง ไม่ยอมขายเป็น EP นะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีก็ขายเป็น EP นะ ไม่รู้ว่าทำไมเซิร์ฟไทยถึงขายเป็น cash นะครับ เหมือนจะหลอกแดกตังเรานะ ก็ช่างแม่งเถอะนะครับ ยอมเสียไปเนาะโอเค 150 ใบครับ นักเตะสเปน stat 65 ขึ้นไป นักเตะสเปนนี่พวกเมสซี่ ซัวเรส เนม่า โรนัลโดนะครับ ค่อนข้างแพงนะ โอเค อย่าเสียเวลาเลยครับ 150 ใบ เปิดกันแบบต่อเนื่องนะครับ โอเค ไปเลยครับ 150 ใบ ทำไมค้างอ่ะ ทำไมเซิร์ฟมันค้างวะครับ <laughs> เฮ้ยเซิร์ฟกากปะเนี่ย อ่ะ ไม่ค้างแล้วนะครับ มาอย่างต่อเนื่องครับ 15,000 10,000 เอ้ย คนนี้ชื่อโคตรเท่เลยนะครับ เลโอปาติสตาว มาริโอตอเรสครับ เอ้ย ไม่ใช่ โอลิเวอร์ตอเรสครับ อยู่แอตเลติโกมาดริดนะ 100,000 ครับ ดานิโลครับ มาแล้วครับ เลอัลมาดริดนะครับ 10,000 ครับ เปาโลซาลาเบียนะครับ คนนี้เก่งเหมือนกันนะ อยู่เกตาเฟ่นะครับ ตกชั้นไปแล้วนะ ดานิโลมา 2 ตัวครับ อาริส อาดูริสครับ คนที่ยิงประตูได้ 20 ประตูนะครับ แล้วเป็นชาวสเปนนะครับ ซาบินนะครับ อันนี้ไม่รู้จักนะใครวะ อยู่แอดบินบาวนะครับ โอลิเวอร์ตอเรสอีกแล้วครับ โอเลียนาครับ 240,000 ครับ มาสเคลาโน มันค้างๆไงไม่รู้อะครับ ทำไมทีมงานถึงทำเซิร์ฟแบบนี้วะ โกเมสครับ อีบายโกเมส 37,000ครับซานโดนะครับเด็กปั้นบาร์เซโลนาครับมุสตาฟี่ก็มาครับผม โอเคกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่ ซัวเรสจีนแดงครับ เฮ้ยมันค้างๆว่ะครับทำไม มันค้างๆวะครับเฮ้ย ผมขอหยุดสักครู่นะครับเพราะว่ามันค้างๆอ่ะเซิร์ฟแม่งเน่ามากเลยเว้ย เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่านะ เหลืออีก115ใบนะครับโอเคไปเลย 1,200ครับเอสกูเดโลครับคนนี้เด็กหงน่าจะเกลียดนะครับเพราะว่าเขาลงนัดชิงชนะเลิศยูโรป้านะครับที่ผ่านมานะตอนเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ คนนี้ครึ่งแรกนี่บ่อน้ำมันเลยนะครับลิเวอร์พูลนี่เจาะทางนี้ผ่านตลอดครับแต่ว่าครึ่งหลังมาเนี่ยค่อนข้างงานเนี้ยบนะครับและลิเวอร์พูลก็เจาะไม่ผ่านนะครับส่งผลให้สกอร์ 3-1 นะครับก็เป็นผลมาที่เอสกูเดโลนะครับแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองนะ เฮ้ยนี่กู อารมณ์เสียว่ะแม่งแบบ มาเปิดแพ็คให้ดูกันแต่เซิร์ฟค้างเคซี่โรดิเกสมานะครับ หลักล้านยังไม่มาเลยนะครับเนี่ยเห็นแบบนี้นะ กาเมนี่ครับคาร์ลอสกาเมนี่กาบี้มาแล้วครับแอดมาดริด ยอเรนเต้ ใครวะคนนี้ 10,000 ครับเปาโลซาลาเบียครับผม เอาค้างอีกแล้วค้างอีกแล้ว อะไรของมันวะ คือไม่ อารมณ์ จะมาเปิดแพ็คแบบชิวๆนะครับแต่แม่งแบบ คุณดูดิเนี่ย เน็ตผม30 เมกนะครับไม่ได้เน็ตกากๆนะเว้ย มึงมาเป็นที่เกมมึงเกมเดียวนี่แหละเกมอื่นเขาไม่เป็นกัน ไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย เอามาแล้วครับโบก้าบัสตอน แล้วก็ค้างเหมือนจะสำนึกผิด เหมือนจะสำนึกผิดนะมาแล้วก็ค้างแบบเนี้ย อารมณ์เสียมากเลยว่ะ แม่ง คือแบบ เนี่ย อะไรวะ โอ้ย มาแล้วนะครับมาแล้วครับ อันนี้ไม่รู้จักนะครับใครไม่รู้นะอยู่ลาโยบาเยกาโน่นะครับ อ่ะ อีก96 95ใบนะครับ ลุยครับอย่าค้างนะเว้ย โอ้โหอะไรมึงเนี่ย อ่ะมาครับ 5,000 EP 5,000 ครับคาร์ลอสมาติเนส คูโรดิเกสครับตกชั้นไปแล้วนะเกตาเฟ่ครับผม1,200นะครับกาครับฮูโก้มาโยคนนี้เก่งนะครับอยู่เซลตาบีโก้ มาครับโกแก่เอ้ยไม่ใช่ครับโกเก้คนนี้ก็เก่งครับอยู่แอตเลติโกมาดริดนะ กิมิเนสครับเอ้ยคนนี้เป็นกองหลังที่ขึ้นมาแทนมิลานด้านะครับไปอินเตอร์มิลานนะ 2,000 ครับแดนนี่คนนี้ไข่วะคุ้นๆว่ะแดนนี่กาเซียนะครับอยู่ไอบาร์นะ 10,000 ครับมาริโอกัสปาวคนนี้ก็เก่งนะโกเก้มา2ตัวครับ อันนี้ไข่วะอันนี้ไม่รู้ครับ 240,000 เคเลอร์นาบาสก็มาครับผม ผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับ อ้าว 9,000 ครับใครว่าคนนี้ ไม่รู้จักนะครับคนนี้ ผมดูบอลสเปนบ่อยนะแต่ว่าหลายตัวที่ผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ แล้วก็ค้างอีกแล้วอ้าวมาครับมูเนอิน 190,000 ครับซาอูนีเกสครับ 1,000 ครับโอ้โห 600,000 ครับโทนี่ครูสมาแล้วครับโอ้โห ทำไมไม่มีบาซ่าเลยวะ <laughs> มาแต่แอตมาดริดแล้วมาดริดนะครับมาจากเมืองสเปนมาจากเมืองหลวงหมดเลยนะ มา <laughs> พูดถึงบาซ่ามาเลยนะครับจอร์ดี้มาซิฟครับผู้รักษาประตูมือ3ของบาซ่านะครับ อุ้ยพี่หน้าโหดนะครับเอเวอร์บานิก้านะครับ ได้ยินผ่านๆหูครับตอนดูบอลนะ อาเดียโนครับแบ็กซ้ายสำรองนะครับเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะอาเดียโนอ่ะ เซอร์กี้บุสเกตครับเอ้ยไม่ใช่เซอร์กี้โรเบโตครับเป็นเด็กปั้นบาร์เซโลนานะครับคนนี้เก่งมากครับบอกเลยว่าตัวจริงแม่งโคตรเก่ง สารพัดประโยชน์นะครับเซอร์กี้โรเบโตนะครับบรูมาครับ บิกเตอร์ซานเชส ค้าง นึกว่าจะค้างนะครับ มาหน่อยเดมากอสครับคนนี้ก็เก่งนะ เก่งเหมือนกันครับอยู่แอดบินบาวนะ คือ หลักล้านไม่มาเลย <laughs> อะไรของมันวะ หลักล้านไม่มาเลยนะครับเอ้ยโกเก้ครับคนนี้ครับเพิ่งซัด2เม็ดนะครับทำให้ลิเวอร์พูลอกหัก ทั่วยูโรป้าไปนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะลิเวอร์พูลนะ ตีโต้ก็มาครับ ลาโยก็ตกชั้นไปแล้วนะ ลาโย ตกชั้นนี่จะมีลาโย อะไรอีกวะจำไม่ได้แล้วครับลาโยเกดาเฟ่เลบันเต้3ทีมนะลาลิก้าสเปน นาโชครับ คนนี้ใครวะ ผมก็รู้ไม่หมดนะครับ ไม่หมดนะนักเตะมันมีเป็นพันคนนะเป็นพันเป็นหมื่นคนนะจะมารู้หมดมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ แล้วก็ค้างอีกแล้วครับ GM กาลีน่าครับผม ค้างอีกแล้ว เหลืออีกประมาณ4ใบนะครับเสือกค้างให้กูนะครับกูไม่ตัดด้วยอ่ะมึงกล้าค้างกูก็อยู่แบบนี้แหละโอเคไม่ว่ากัน ค่อนข้างหัวร้อนแล้วนะครับเปิด150ใบหลักล้านไม่มานะครับแล้วก็ เสือกค้างอีกนะ ขอกินขนมแล้วนะครับ <laughs> กินยั่วคนดูนะ มึงจะไม่มาจริงดิ <laughs> เฮ้ย นี่ย้อนให้ดูนะครับย้อนให้ดูกันว่า หลักล้านไม่มาสักตัวเลยนะครับ เอสกูเดโลเนี่ยก็เล่นดีมากนะครับตอนนัดซีบีย่าเจอลิเวอร์พูลนะ แต่คนที่ผมอยากพูดถึงก็คือคนนี้ครับอ้าว โอเคครับมาต่อกันดีกว่านะครับเหลือแค่33ใบเท่านั้นนะครับหลักล้านยังไม่มาสักตัวเลยนะครับ ถ้าทีมงานยังเห็นใจผมนะครับอย่างน้อยอ่ะขอแบบ หลักล้านมาสักตัวหนึ่งก็ได้ว่าอ่ะโอเคป่ะ150ใบเนี่ยมันจะไม่มาเชียวเหรอ <laughs> โอเคครับไปครับ โอ้โหใบแรกก็ 7,000 EP เลยนะครับ ควรฟานครับนึกว่าควรฟานจากแอตเลติโกมาดริดนะคนละควรฟานครับ เคซุสกาเมสครับผม เฮ้ยคนนี้ใครวะคุ้นๆนะครับแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ลงสนามหรือเปล่าคนเนี้ยอยู่แอตเลติโกมาดริดนะครับ อีไบโกเมสมาอีกแล้วครับเวสเตอร์มัน ลูคัสเปเรสครับผมดอสซานตอส เฮ้ยปีเก้มาครับผม 500,000 EP ปีเก้มาแล้วต่อไปของเมสซี่ได้ไหม เฟอร์นันโดนาวาโลครับเฮ้ยคนนี้นี่ สมัยก่อนนี่ผมเคยดูเขาอยู่นะเก่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ ก็ตามอายุนะครับเฟอร์นันโดนาวาโล ปัจจุบันอยู่กับเดปอร์ติโวลาคอรุญญานะครับ แล้วก็ค้างอีกแล้ว พอกูพูดถึงเดปอร์ติโวลาคอรุญญาแม่งค้างเลยนะครับ พูดถึงเดปอร์ติโบลาคอรุญญาเนี่ยเคยได้แชมป์ลาลิก้าสเปนเหมือนกันนะครับปี 1999 นะครับ ตอนนั้นได้ฉายาว่าซูเปอร์เดปอนะครับมาตีเยอมาครับผม 200,000 EP เอ้ยเปเป้มาคู่กับปิเก้ครับผมเซนเตอร์แบ็กจอมโหดนะครับมูเนอินนี่ผมเคยติดตามเขาอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คนนี้ใครวะไม่เคยเห็นหน้านะครับ โอ้แรด <laughs> ชื่อเหมือนหนูเลยนะครับแรด มาดิวะเนเกรโดครับอดีตกองหน้าแมนซิตี้นะครับ อ้าว <laughs> หมดแล้วนะครับโอ้โห ค่อนข้างผิดหวังนะครับหลักแสนไม่มาเลยนะครับ ไม่ใช่หลักแสนหลักล้านหลักล้านไม่มาเลยนะครับโอ้โห ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะมาเปิดนักเตะ EPL นะครับบาเค พรีเมียร์ลีกนะครับ stat 65 ขึ้นไป100 ใบนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย